สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับซิลนะครับจากเพจราชา Revo ป้ายแดงนะครับผม และวันนี้นะครับผมไม่ได้มาขายนะครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับในเรื่องของ โปรโมชั่นนะครับในเดือนมีนาคมนะครับ และด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นในรุ่นของ Revo สี่ประตูนะครับ สองจุดสี่ Mid นะครับ Pre-Runner เกียร์กระปุกนะครับ ราคานะครับเพียง แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สำหรับในรถรุ่นนี้นะครับ มีโปรโมชั่นนะฮะในเดือนมีนาคมนะครับออกรถนะครับเพียงศูนย์บาทนะครับฟรีดาวน์นะฮะฟรีค่าใช้จ่ายวันรับรถนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจนะฮะในรุ่นรถ Revo สี่ประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Entry นะครับหรือว่ารุ่น Mid รุ่น High นะฮะหรือว่าจะไปถึงรุ่น จี อาร์ Sport นะครับสามารถ inbox นะฮะเข้ามาที่เพจของเรานะฮะราชา Revo ป้ายแดงออกง่ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์ฝากกดถูกใจนะให้กับเพจของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ